สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกุกไก่อีกแล้ว สบายดีเด้อ สบายดีเบิดทุกคน
วันนี้เรามาเที่ยว LOTUS'S มาห้าง LOTUS'S ตัวนู้น ตัวนู้น <laughs> ป้าอยู่นอกเขาเจ้าก็ขายเสื้อผ้าเลยแบบ ไปกันเลย ไปกันเลย ว่ามื้อนี้มื้อพัก ก็คนหลาย แว่นตา เฮ้ย ลด 80% พุ้นนะ สิเอาแบบไหน ตัวนู้นสวยไหม นู้นสวยไหม งามอยู่เด้แบม
มันบ่มีลด 150
เออ ไปเบิ่งร้านอื่น เครื่องมันก็จะแปลกตากว่าบ้านเฮา LOTUS'S ใครเคยมาบ้าง ขึ้นเลย ขึ้นเลย ไป เออ เราจะเข้าโซนนี้ก่อนเนาะ โซนเสื้อผ้า อุ้ย แบบสวยอยู่นะ ใส่ไปการ ใส่อันนี้ใส่ไปใส่บาตร งามงาม ประมาณ 700 ทุกคน อันนี้ 99 น่าฮักอยู่เด้ สวยมาก โซนเสื้อผ้าคือน่าฮักแฮง เหมาะกับวัยทำงาน ไป เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่า ยายเราจะพาไปอะไรนะ ยายเราเนี่ยจะพาไปอะไรนะ นุ่น นุ่น
ใส่เสื้อผ้า
ให้พี่ไก่ขึ้นด้วยไหมนุ่น โซนนี้โซนเครื่องใส่ เบบีสุดเบบี ตัวนุ่นนี่ใส่บ่ได้แล้วนี่ ใส่ส่งไปเด่นแบมเพิ่นว่า ทำไมพี่ไก่ใส่ชุดแบบนี้บ่แมทกันนะ อันนี้จะเป็นโซนของกิน อัน บทว่าเอาอันนั้น มีเผ็ดเกาหลีวันหลัง ฉันจะมาทำให้กินให้ทุกคนดูดิ กินแข่งกัน
แม่ตัวนี้แม่ ตัวนี้ ชิ้นละ48 บาทแม่แพงใด
อย่างนี้อันนี้นี่หวะ
เออบ่เอาบ่เอาแพงโพด
อยู่ลาวเขาเท่าไหร่ก่อน
18,000คือกัน
48 บาท
ไปผ้าเอาเด้อไกล
ที่ตัวเอา
มันแพง เอาอันนั้นคือไปเอาอันนั้นอีกไป ไปเอาอันนั้นอีกแม่ เอาตัวเก่าเออ
เอา
ไปเอาเขาสิไปเอาเลย บ่ได้บัง ก็คืออันนี้เผ็ดก่อนไป ไปเอาอันนี้ก็ได้ อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บ
เพื่อนเอาอย่างนั้นเพื่อนเอา60 หรือ 30
มีโอเค อันเดียวกันแม่ อันนี้แพ็คเลยแม่ แพ็คละ55 บาทเหรอ แพ็คเบิดหรือว่าอันเดียว แพ็คละ55 บาทเหรอ
55 บาท
อันนี้แซ่บเลยแม่ ไปกินกับต้ม บะหมี่ธรรมดาซ้ำนี่ก็พอแล้วปะ เส้นอันเดียวกันกับต้มกี้นี่ ไปแม่ 47 บาทวะ ถูกแท้ 47 เบิ่ง 47 คูณ 650
สิเอาเมือใส่มาบ้านหวะ
อันบ่ 47 คูณ 650 30,000 ก็ถูกเนาะ อยู่บ้าน 40 ปลายพันเลยได้
คือบ่เอาเมือไว้ทั้งสองถุง
เอาอันนี้ เออ ไก่ 45 บาท อยู่บ้านเท่าไหร่ 30 40 แล้ววะ อยู่บ้านเท่าไหร่แหละ อันนี้นั้นอยู่บ้านเท่าไหร่ 30 ปลายพันเลยวะ อันนี้ถึง 30,000 ส่ำกันไป
31
หรอ ส่ำกัน
ยาย พี่ไก่ถอย
เหรอ จับดีๆ นะ
จับดีๆ นะ เดี๋ยวตกนะ
อย่าถอยหลังสิ
พ่อแม่คันเขาอยู่ไทยเขามาซื้อไปเลยป้าน้อยสินะก็โอเคเนาะ เฮ็ดกินเอาสินะก็ถืกอยู่เลย โอ้ย มีกระเซฟเนี่ยนี่ 55 บาท
อยู่ลาวเขาก็
ถืก 30 อยู่ลาวก็มีไป
พอแล้ว อันนั้นน่ะแซ่บ แม่ข้อยก็มักอันนี้แหละ แบมเอาให้ข้อยแหน่
มาฮอดนี้สาวกุกไก่ก็จะได้อำลาพาจากไปแล้วเด้อ ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิป เดี๋ยวฝากกดติดตามคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย.